อันนี้เผ็ดมากไหมครับ นิดหน่อยนะโอเคผมชอบกินเผ็ดเผ็ดโอ้โหทุกคน โอ้โหน้ำละลายเต็มเลยนะครับน้ำท่วมเลยทุกคนผมเจออะไรเนี่ยดูโอ้ว้าว โอ้โหทุกคน ลูกชิ้นฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกชิ้นอะไรครับตัวใหญ่มากลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลาครับ
ลูกชิ้นปลาอันนี้ก็ปลา
อันนี้ไส้กรอกไก่ครับ
ใส่กรอบไก่โอเค
ไส้กรอกแดงในตำนานพี่
ครับผมอันนี้กินได้เลย แสนเลี้ยง
ใช่ครับ
โอเคผมอยากลองชิมนะครับอันนี้
ได้ครับผม
โอเคทุกคน โอ้ ทุกคน look at this ว้าว อันนี้ไข่ยังไงครับ
30 40 50ครับ
เอา30ครับ
ได้ครับผสมได้รวมได้พี่
เอาอันนี้อย่างเดียว
ได้ครับใส่ถ้วยไหม
ครับ ใส่ถ้วยเลยครับเพราะว่าผมจะกินทานเลยครับ
ครับเดี๋ยว ได้ครับรอแป๊บนึงนะครับ
อ๋อตรงนี้มี ผักด้วยนะครับ ว้าว ดูดูดู โอ้โหน้ำจิ้มน่ากินมากๆเลยนะครับน่าจะอันนี้เผ็ดมากไหมครับ นิดหน่อยนะโอเคผมชอบกินเผ็ดเผ็ด โอ้โหทุกคน โอ้โหน้ำละลายเต็มเลยนะครับน้ำท่วมเลยทุกคน โอ้โหน่ากินมากดูทุกคนร้านแบบโอ้โห สะอาดมากแล้วก็เด่นมากเลยนะครับ ถ้าผมไม่อิ่มนะผมน่าจะลงแบบเยอะๆแต่ผมชอบดูอันนี้ดู ไอ้ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ลูกชิ้นไก่ แล้วก็ตรงนี้เป็นลูกชิ้นปลา แต่ผมไม่เคยชอบเท่าไรลูกชิ้นปลาผมจะ ชิมลูกชิ้นไก่โอ้โหผมอยากได้อะไรผมอยากแบบยืนตรงนี้เราก็มองอันนี้ แบบนี้ไม่ต้องทำอะไรแค่มองอย่างเดียว มองก็อิ่มแล้วโอเคเราจะไปดู พี่เขากำลังจะรัดอันนี้ของเรา
ครับ
โอเค
ครับ
30 บาทได้กี่ชิ้น
10ครับผม
10 ชิ้น
ครับ
โอ้ เยอะมากครับทุกคน ทานไหวไหมผมแต่ไม่เป็นไรเอากลับบ้านก็ได้น่ากินมากๆนะครับพี่
ครับ ได้เลยไหมครับ
ร้านเลยครับ โอ้ทุกคน30 บาทได้10 ชิ้นนะ โอ้โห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 ว้าวพี่หอมมากน่าจะเผ็ดอร่อยมากลูกชิ้นอันนี้ โอ้โหโหโห30นะ โอ้ยังโล
ไม่เป็นไรครับ
ไม่
จากช่องไหนครับ
อะไรนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้
ได้ครับ
อันนี้โอเคขอบคุณมากพี่ยังร้อนมากขอบคุณครับ โอเคทุกคนเราจะ ลองชิม ลูกชิ้นนะครับทุกคนนี่ดู ว้าว ดูทุกคนลูกชิ้นเขาใหญ่กว่านะผมด้วยนะครับ โอเค เราจะ โอ้ผมคิดว่านี่จะเผ็ดมากยังร้อนมากทุกคนโอ้
มีผักด้วยนะ มีผักด้วยนะ
มีอะไรนะ
ผัก
โอ้มีผักด้วยโอเคเดี๋ยวไปเอาผักก่อนชิมก่อน <laughs> ชิมก่อน อืม โอ้โห พี่ครับ
ครับ
อร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ
อร่อยมาก โอเค
มีผักให้นะครับ
ทุกคนมาดูผักสดมากเลย อืม โอ้โห อร่อยมาก อืม กรอบนิ่มหอม อาหาร ดูผักผมจะกินมะเขือเทศแบบลูกเลยนะครับ ราดนะครับ ราดน้ำจิ้มไหมครับ โอ้โห อันนี้ร้านอยู่ที่สายใต้ใหม่นะครับตลาด ร้านตรงนี้มีทุกวันไหมครับพี่
ร้านนี้มาวันจันทร์วันเดียวครับ
วันเดียวนะปกติร้านอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ปกติเปิดร้านอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อคือมีเพจครับโกเมคนระเบิดเลยครับ วันจันทร์ขายที่สายใต้เซ็นเตอร์ครับ
ครับผม โอเคครับ
โกเม
วันอังคารขายที่ตลาดวันโอวันครับ
ชื่อโกเมคนระเบิด
โอ้ร้านตรงนี้นะครับมีเบอร์ด้วยถ้าใครชอบโอ้ระเบิด
ใช่ ครับ
อันนี้ระเบิดจริงๆนะพี่พอมาไซส์เขาหมดระเบิดผมขอลองชิมอันนี้นะ
ครับผม
มะเขือเทศ ทุกคนผมเอามะเขือเทศเป็นลูกเลยนะครับขอบคุณครับ พี่เขาดีใจมากๆนะครับผม ทุกคนมะเขือเทศอ่ะเราราดน้ำจิ้มไปแล้ว นี่ โอ้ อืม อร่อยมากอร่อยมากครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
ฝากร้านหน่อยได้ไหมครับ
ฝากร้านหน่อยได้ไหม
<coughs> ได้ได้ได้ครับแน่นอนครับ
ได้ไหมครับ ก็วันจันทร์ขายสายใต้เซ็นเตอร์ครับ วันอังคารขายที่ตลาดวันโอวันครับเอกชัย101วันพุธอยู่ตลาดเลียบด่วนรามอินทราครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเลียบคลองทวีวัฒนาครับ
ทุกคนพี่บอกตลาดอะไรผมแนะนำเดินทั่วตลาดแล้วก็หาร้านนี้กินได้เลยนะครับเพราะว่า รสชาติอร่อยมากเลยผมมากินลูกชิ้นหลาย หลายรุ่นแล้วนะหลายหลายแบบแล้ว แต่ผมไม่เคยกินลูกชิ้นแบบนี้นะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ผมกินแบบอร่อยที่สุดขอบคุณพี่ บ๊ายบายไข่ดีนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ฝากถ่ายหน้าร้าน
ได้ค่ะ
ครับผม
ของพี่จากเพจอะไรครับเดี๋ยวผมจดไว้
โอเค
ใช่มะม่วง
ที่ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จบ